ตอนนี้หิวแล้วครับ เดี๋ยวไปหาอะไรกินเนาะ ผมเจอ แม็กแวลู เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูของกินข้างในหน่อยครับ
ไปไปลองดูข้างในกัน โซนผักก็เพียบเลย มาทางนี้โซนพวกโยเกิร์ตผลไม้ ผักสลัด ขนมปังแซนด์วิช เนี่ยครับ ก็ยังเต็มตู้อยู่นะ ไม่ต้องกลัวอดอ่ะ ไม่ต้องกักตุนด้วย ได้กินของสดๆ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นกล้วยลูกเบลอเลย เยอะมาก มีส้มมีเมลอนด้วยนะ กินกล้วยสักสองลูกดีกว่า นี่โอเคเลย ลูกโตมาก นี่ครับมีมะละกอด้วย แตงโมแดงๆฉ่ำๆอืม พวกของแช่แข็งก็มีนะ พวกนมก็ยังเยอะ กาแฟกาแฟเพียบครับ ขนมปังก็ยังเต็มชั้นอยู่เลย แอลกอฮอล์เครื่องดื่ม ไม่มีพร่องฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูต่อ อืม เฮ้ยผมเห็นน้ำเยอะอยู่นะ ผมว่าไม่มีการกักตุนอ่ะ เนี่ยเขาสต็อกของไว้เยอะอยู่ครับ หรือว่าสถานการณ์โอเคนะ ไม่มีการกักตุนอาหาร อืม เบียร์ โอ้ เต็มไปหมดเลย โอ้ โซนของสำเร็จรูปก็เยอะเลยนะครับ ดูครับ เอาไปเวฟก็กินได้เลย พวกเครื่องดื่ม พวกชา พวกกาแฟ นะครับ ก็เยอะ ไม่ต้องกลัวอดอ่ะ ผมว่าไม่จำเป็นต้องกักตุนเลยอ่ะ แต่ว่าถ้าอยากเก็บตัวกักตัวก็ออกมาซื้อเยอะหน่อย แล้วค่อยอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ย ค่อยออกมาได้ครับ นมถั่วเหลืองไม่หวานโอเค อันนี้ นี่เนื้อสัตว์ เนื้อปลา ก็ยังเต็มเชลฟ์อยู่ครับ เยอะเลย นี่นี่เนื้อไก่ขายดี ผักก็เยอะนะ เต็มชั้นเลยครับนะครับ ผักนี้ถ้ากักตุนมันจะไม่สด เฮ้ย ไข่เจียวแหนม ยี่สิบเก้าบาทเอง โอเคเลย ชอบชอบ ใหญ่ด้วย เออ ตอนนี้ได้ข่าวว่าไข่แพงแล้วนะ โอ้นี่กีริ สิบเก้าบาทเอง น่ากินนะ เคยเห็นในเซเว่นยี่สิบเก้าบาทมั้ง อันนี้สิบเก้าโอเค เนี่ยครับ พวกอาหารสำเร็จรูป อันนี้เขามีครัวปรุงนะ สามแม่ครัว สิบแปดจุดห้า โอ้ โรซ่า สิบแปด
มื้อเช้าทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด บาทครับ นี่ ข้าวไข่เจียว ยี่สิบเก้า แล้วนมถั่วเหลือง แล้วกล้วย พออิ่มละ ที่ Max Value ก็ไม่อนุญาตให้นั่งทานนะครับ ก็เลยต้องซื้อออกไปทานข้างนอก คือส่วนใหญ่แหละครับ ร้านอาหารอย่างเงี้ยฮะ ก็ให้สั่งแล้วก็ใส่ห่อกลับไปทานที่บ้าน หรือว่าไปทานที่ไหนก็ได้ งดเว้นการนั่งทานที่ร้านนะฮะเมื่อสักครู่เนี่ยครับ เท่าที่เดินสำรวจใน Max Value นะฮะ ก็คือของอะไรก็มีเต็มไปหมดไม่มีอะไรขาด ไม่มีการกักตุนสินค้าจนของขาดนะฮะ ถือว่าสถานการณ์ยังปกติดีอยู่นะครับ